สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้ครับผมพี่มีตัวรีวิวมาฝากกันครับผมพี่ลืมเลยว่าพี่ต้องรีวิวตัวนี้ครับผมเข้ามาที่ร้านค้านะผมของผลึกยุงนะผมทุกคนนี่เลยครับผมตัวกินพืชตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามานั่นก็คือเจ้า Scelidosaurus นั่นเองนะผมว้าวนี่เลยครับผม ซึ่งซื้อได้ด้วยผลึกยุง หนึ่งแสนห้าหมื่นนะผมทุกคนโอเคหรือว่าจะสุ่มก็ได้นะผมแพ็คหนึ่งแสนเนี่ยเขาก็ปลดล็อกเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมอ่าแต่มันปลดล็อก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเหมือนตัวอื่นทั่วไปครับผมซึ่งการที่เราสุ่มเนี่ยเราจะได้ตัวนั้น คือมันมันก็ยากแหละถ้าพูดตรงๆคือมันก็อาจจะไม่ได้ครับผมหรืออาจจะได้เราก็ไม่แน่ใจครับผมแต่ว่าสุ่มมาก็มีโอกาสไม่ได้สูงแต่ว่าถ้าเราซื้อเลยก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น ผลึกยุงนะครับผมทุกคนนี่ครับผมมีกีก้ามาขายด้วยนะครับผมเป็นตัวฟิลใหม่ของสกอร์เปียนเล็กเจนสองเผื่อใครสนใจครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น เท่านั้นเองครับผมก็เยอะไหมเยอะอยู่นะแต่ของพี่ก็เก็บมานะครับผมตามแพ็คทั่วไปก็ได้ผลึกยุงแล้วตอนที่เขาแจกก็ได้เยอะมากครับผมหรือว่าแพ็คบอสก็ได้เยอะเหมือนกันนะฮะและอ่าไอ้ตุ๊กเคนี่พี่รีวิวแล้วใช่ไหมรีวิวแล้วครับผมเหมือนเจ้านกเนี่ยยังจะไม่ได้รีวิวครับผมใช่ไหมไอ้นกเอี้ยงเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วก็นี่ครับผมมีให้แลกทีเล็กเจนสองด้วยครับผมทุกคนว้าวห้าหมื่นผลึกยุงเท่านั้นครับผม ถ้าจริงๆถ้าใครแบบว่าไม่อยากใช้ ดี เอ็น เอ ก็ถ้าไม่มีตัวไหนที่จะแลกนะในผลึกยุงก็ซื้อไปก็ได้ครับผมห้าหมื่นเท่านั้นเองแต่วันนี้ครับผมมาสเกลลีโดมาอยู่กับพ่อเถอะจันมา เอาละครับผมมาแบบส่งตรงเลยนะฮะเจ้าตัวนี้เป็นกินพืชที่มาใหม่นะฮะผมทุกคนมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยครับผมปลา เข้ากระป๋องฟึบฟักเลยครับผม มาแล้วครับผม Scelidosaurus วู้เย้ นี่เลยทำไมมันตัวเล็กจิ๋วจังอะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออทำไมหนูตัวเล็กจิ๋วจังเลยอะเมื่อกี้อะ แล้วพ่อจะวางไว้ไหนได้เนี่ยโอ้โหเต็มทุกจุดตรงนี้ใครหายไปวะเอาไปแลกแน่เลยเนี่ย ฟึบ มาดูกันครับผมทุกคนสเกลลิโด โอ้โหนี่ครับผม Scelidosaurus ว้าว เป็นไง เป็นไงครับผมเท่ไหมครับผมทุกคนบ้านพี่เนี่ยกินเนื้อเยอะมากครับผมแน่นอนว่ากินพืชก็เยอะแต่ว่ากินเนื้อเนี่ยจะเยอะสุดเนาะ โอเคดูดิโอ้โหเท่อยู่นะเท่อยู่นะพอดูแบบนี้ ว้าว สวยอยู่ครับผมตัวนี้ ทรงมันจะเหมือนพวกแบบแนวแองกิโลแบบอะไรเนี่ยแบบ เอ่อเจ้าเบลโลเบลโลเพลต้าอะไรสักอย่างที่พี่รีวิวไปครับผมก็ทรงมาแบบนี้แหละใช่ไหมตัวใหม่เหมือนกันครับผมอันนั้นเป็นของซีซั่นก่อนแล้วตรงหางนะครับผมทุกคนหางเนี่ยจะไม่มีลูกตุ้มหางจะไม่มีลูกตุ้มครับผม อยู่ไหนล่ะทีนี้หาตัวไม่เจอ <laughs> ทุกคนครับผมขออภัยเลยนะช่วงสองวันมาเนี่ยฝนฝนที่บ้านพี่อะตกหนักมากเลยนะผมหลังจากพี่ทำงานเสร็จแล้วคือพี่จะมาทำคลิปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยฝนมันก็ตกคือตกกระหน่ำเลยเว้ยไฟก็ดับครับผมบางทีก็ไม่ดับแต่ว่าวันนี้ดับครับผมโอ้โหเรียกว่าตูดิเกมกว่าจะเข้าได้ด้วยประเด็นแล้วคือถ้ามันมีเสียงฝนอะไรแทรกขออภัยมาณที่นี้เลยนะผมเพราะพี่ไปห้ามฝนก็ไม่ได้เหมือนกันนะมันตกหนักมาสองวันแล้วเฮ้ยต้องบ่น <laughs> โอเคลูกไปกินอาหารเถอะก่อนที่มันจะดับอีกโอ้โห อะไรวะ คือปัญหามันไม่ใช่เรื่องของไฟดับครับผมแต่เสียงฝนมันแทรกแบบบึ้มบึ้มบึ้มโหมันแรงมากเลยเมื่อกี้อะ ตูนึกว่าแบบพายุจะถล่มเอาละครับผมทุกคนยังไงก็ถ้า พื้นที่ที่มีน้ำท่วมเยอะนะผมเป็นกำลังใจให้นะผมแล้วก็แบบเนาะฝนมันฝนมันตกหนักมากจริงๆอ่ะช่วงเนี้ยภัยพิบัตินะผมทุกคนโอเคครับผมมานี่ครับผมทุกคนก็คือ Scelidosaurus ร่างที่สิบร่างที่สิบทุยเลเวลสิบร่างที่หนึ่งนะฮะผมค่าพลังอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสี่ครับผม damage อยู่ที่สองร้อยสิบสี่ทำเงินอยู่ที่ หกพันยี่สิบ ต่อสิบชั่วโมงโอ้โหถือว่าค่าพลังน้อยน้อยมากครับผมทุกคนแต่มันเป็นตัวใหม่ซึ่งพี่ก็เลยต้องมารีวิวนะครับผมทุกคนโอเคป่ะลงสนามลูกแต่วันนี้ไม่ใช่คิวของหนูเดี๋ยวพ่อขอลงแพ็คก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปลง พี วี พี ซึ่งวันนี้ครับผม แพ็ค เอส ดี เอ็น เอ ครับผมพี่เก็บตลอดอยู่แล้วนะฮะเพื่อวันไหนเขามี Indoraptor Gen สามเข้ามาละเฮ้ยเออนั่นแหละครับผมเราต้องเก็บ เอส ดี เอ็น เอ ไว้นะผมทุกคนมาสามแมตช์ด้วยกันครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เอาโอ้โห โอ้โหตัวลืมเลยว่าตัวรี พี่มีรี วี ไอ พี อยู่แค่สองตัว ชิปแล้วว่ะ คือจะทำยังไงให้ไหววะเนี่ยทุกคน เอาถ้าดูดีๆนะพี่เอาออสซาโปเล่นก็ไม่อยู่ครับผมเอาจริงๆไหม แล้วถ้าพี่เอาอย่างนี้ปุ๊บแล้วรอบสองรอบสามอะ โอ้โหหนักๆทั้งนั้นครับผมทุกคน ชิปแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เราจะไปกันแบบรัวๆฮะเฮ้ยคือ <laughs> ค่าพลังคือเยอะไปไหนเนี่ยแล้วคือเวลาพี่ตีนะเว้ยแพ็คเงินเขียวใช่ไหมเสร็จปุ๊บมาตี เจ ดับเบิลยู ตัวก็หมดครับผมแล้วพอมาวันเสาร์มี เอส ดี เอ็น เอ ตัวตูก็หมดอีกโอ้โห อะไรจะหมดบ่อยขนาดนั้น เอาละผมพี่ชาร์จไว้ก่อนเลยนะ ขอร้องเถอะอย่าเพิ่งตกขึ้นมาเถอะ <laughs> ถึงกระบวน ถึงกระบวนผลให้คนดูฟังอ่ะเอาดิโอ้โหแล้วเลือกตบหนึ่งครับผมโอเค ถือว่า เอ ไอ นี่สุดยอดครับผมมาใจกล้าดีจริงวันนี้สไปโนทาชูคัสต้องมาแทงครับผมแน่นอนนะเพราะว่า เอ ไอ อาจจะเปลี่ยนพวกกินเนื้อลงมาและพูดปุ๊บก็เปลี่ยนปั๊บครับผมเป็นคาโนแรปเตอร์โอ้โหลงมาปุ๊บตบหนึ่ง โอ้เดี๋ยวนะออสซาโปสไปโนทาชูคัส damage สองพันห้าร้อยออสซาโป damage สองพันเก้าร้อยโอเค ยังยืนอยู่ได้ครับผมตอนนี้สามอ่ะ โอ้โหแล้วตก ตบด้วยสามครับผมสวยงามสไปโนทำดีแล้วลูกพ่อ มาถึงคิวของเขาแล้วครับผมมหาเทพออสโปมาแล้วออสโปนี่พี่ว่า ถ้าลดราคาอีกรอบจะซื้อไว้สักกี่ตัวดีมั้ง level max เนี่ย คือมันก็ใช้ได้นะถือว่ามันยังช่วยได้นะครับผม มันมีตัวเดียวก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหม แต่ว่า ถ้าซื้อหลายตัวม่วงวิบวับตูก็ไม่ level max สักทีสิใช่ไหมไป นอน บับเรียบร้อย มาถึงคิวของเขาแล้วพี่โตมาแล้ว และช่วงนี้นะครับผมมันไม่ยอมลดราคามาเลยเว้ยพี่เก็บมาสักพักแล้ว พี่จะซื้อสกอร์เปียนเล็กอีกอีกร่างหนึ่งอยู่โอ้โหแล้วมาครับผมเอากินพืชมาแล้วไม่ตบตูด้วย ตูก็ทำได้แค่บ่นนะตอนนี้ damage สามพันอะ <laughs> ไอตัวนี้พี่ก็ยังไม่ขึ้น level max เว้ยฟิวไฮบริดตัวเนี้ยยังไม่ได้ขึ้นเลยครับผมหกมาขอหกขอหกได้หกครับผม โอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วออสโปมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมมหาเทพยูดอนมาแล้ววันนี้ยูดอนต้องเผชิญหน้ากับพี่โตครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าไม่ถือว่าหนึ่งนะสามพันห้าโอ้โห ตีสองแต้มไม่ได้เลยฮะ ไป นอน วับเรียบร้อยไปดีและมาครับผมมหาเทพโตมาแล้ว ขอร้องพี่โตตบซะหน่อย ตบซะหน่อยแค่หนึ่งสองแต้มก็ดี เออพอตูบอกให้ตบก็ไม่ตบเว้ย <laughs> เอ ไอ มันเหมือนรู้ว่าตูกำลังไอ้นี่อยู่เลยอ่ะมันเหมือนรู้ว่าตูกำลังบอกมันอยู่เลยอ่ะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะถ้ามันกันสี่ล่ะถ้าตูตบหกมันกันสี่เรียบร้อยตูแพ้อ่ะช่างมันเถอะไป นอนไม่แพ้เว้ยบับบับ บับเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม นี่ยังรอบแรกอยู่เลยนะ <laughs> เฮ้ย เอาละครับผมเข้าสู่รอบที่สองฮะจัดมา คือช่วงนี้ฝนมันตกหนักจริงๆเนาะทุกคนยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะผม เอาจริงๆนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบตกแบบเวอร์เกินจริงๆนะตกแบบโคตรเวอร์อะทุกคน เอาว่าเดี๋ยวค่อยปลุกแล้วกันไปถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เดี๋ยวค่อยปลุกคนอื่นมา <laughs> ทุกคนนี่แหละครับผมพี่ถึงบอกว่าถ้าตัวพี่เอาไป fill level อ่าร่างสูงๆหมดนะผมเอาไป fill แบบร่างโหดๆหรือว่าเอาไปขึ้น level max เนี่ยตัวมันไม่พอเล่นนะผมอันนี้จริงทุกคนก็เห็นกับตาครับผมและมาถึงตบด้วยสองโอ้โหสุดยอดครับผมมหาเทพคอมปี้บอกไม่สะเทือน เอาละครับผมมา เออแล้วก็แหมเหมือนพี่จะเห็นคอมเมนต์เพื่อนถามมาอยู่นะที่ว่าพี่พากไปด้วยเล่นเล่นไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าพี่มาพากทีหลังนะผมอันนี้พี่ก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะพี่ขออภัยด้วยตรงนั้นพี่เห็นแบบแวบๆอ่ะพอดีตอนนั้นยังไม่ว่างนะผม พี่จะบอกว่าพี่เนี่ยเนี่ยพากกับคอมนะผมดูนะสาม พากไปด้วยเล่นไปด้วยครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ตรงกัน เตะตูมาแล้วเห็นไหมอย่างนี้ครับผม <laughs> มันก็พากไปด้วยเล่นไปด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูครับผมกด speed ปุ๊บอ่ะเห็นไหมตัวกด speed กดอ่ะเขาเรียกว่า <laughs> ปลด speed <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่บอกล่วงหน้าก่อนเลยถ้าพี่พากไปด้วยพี่จะไม่รู้แต้มใช่ไหม อย่างนี้ปุ๊บพี่จะกันสี่ชาร์จสี่ใช่ไหมอ่ะชาร์จสามชาร์จสามตีหนึ่งอ่ะอย่างนี้ละกันนี่ทุกคนดูนะ เห็นไหม พี่พากไปด้วยเล่นไปด้วยครับผม โอเคนี่ไงเป็นไงเจอมหาเทพกอมปี้ตูกัดไปเลย โอเคครับผมมีอะไรแบบสงสัยก็ถามได้ครับผมไม่เป็นไรพี่ยินดีตอบครับผมถ้าพี่แบบว่ามีเวลาตอบนะพี่จะตอบให้ทุกคอมเมนต์ครับผม แต่บางทีพี่ก็ไม่ว่างบ้างอะเนาะไหนจะทำงานไหนจะแบบอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับผม แต่ก็พยายามเต็มที่แล้วไอ้ตัวนี้ลงมาแล้วแล้วอ่าตัวยังไม่เปลี่ยนเมเทียลงมาเลย เดี๋ยวให้มันตบมาได้พอมปี้ตูก่อนเอาสักห้าแต้มได้ไหมเพื่อน ห้าแต้มได้ไหม โอ้โหแล้วตบห้าจริงๆมาได้พอมปี้ไปซะแล้วโอ้ยทำดีแล้วลูกพ่อมาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว บอกเลยถ้าไม่ใช่เพราะมหาเทพคอปปี้นะผมแมตช์นี้เราจะไม่มีทางชนะครับผมฮะ ไอตัวนั้นมันขึ้นมามันตบตัวตายแน่เลยเนี่ย เอาวะ ไป นอนทิ้งทวนให้อินโดแรปเตอร์เลยครับผมบักเรียบร้อยไปดีโดนไปหมื่นสามและมาแล้วครับผมเจ้ากินพืชมาแล้วกินพืชระดับ common นะครับผมซึ่งสี่มาขอสี่ได้สาม ทำไมวะ เอ ไอ ทำไมมันต้องตบตูแบบพอดีพอดีด้วยวะคือมันก็รู้มันตบตูแค่แต้มเดียวตูก็ตุยแล้ว โอ้โหมันชอบตบพอดีวะตูโคตรเบื่อมันตรงนี้เลยนะเว้ย เอ ไอ เนี่ย ไม่รู้มันเป็นโรคอะไรฮะทุกคนแล้วเนี่ยตูต้องการสี่เลยเดี๋ยวเบียเทียมันตบตู <laughs> มันตบตูหัวทิ่มเลยนะเนี่ย damage ไปตั้งสี่พันเก้า ไปโอ้โหแล้วเก็บชาร์จด้วยเก็บชาร์จด้วยครับผมเป็นไงเรา และมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว พี่อยากจะขึ้น level max อยู่นะแต่ ตัวพี่มันก็จะไม่พอเลยทีเนี้ย แล้วตบด้วยห้าครับผมวับ บับโอเค งั้นก็ถึงคิวของแกแล้วเมเทียโฟดอน มันในเวลาของแกแล้วไป นอน บับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผมคือต้องบอกว่าที่พี่มีปัญหากับการอัดคลิปในช่องหลักเพราะอะไร Jurassic World the Game อ่ะพี่ทำตอนไหนอะผมอีกสักพักพี่จะลงเลยพี่ไม่ได้ทำแบบทิ้งไว้นะแต่ว่าช่องรองนะผมพี่จะทำแบบเหมือนกับทำตอนว่างๆตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตอนที่พี่แบบว่างจากงานอะไรอย่างเงี้ยผมพี่จะทำเผื่อไว้แล้วก็มาลงของอีกวันนะผมมันก็เลยเห็นว่าช่องรองเนี่ยจะมีคลิปลงแต่ช่องหลักเนี่ยถ้ามันมีสภาพอากาศฝนหรืออะไรพี่ก็จะไม่ได้ลงนะผมรอบที่สามอะตูก็บ่นอะไรของตูวะเนี่ย <laughs> อะไรของมันวะปามี่ไอ้นี่ก็ขยันบ่นด้วยนะทุกคนเออมันไม่ได้บ่นธรรมดานะมันขยันบ่นแล้วด้วยทุกคนครับผมและตอนนี้ครับผม มาตัวใช้เงินเขียวเลยในการรีเอามหาเทพโตลงมาครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดีครับผม ไอ้นี่ก็เขาขยันบ่นไปเรื่อยนะไม่บ่นในเกมนะมีการเบรกบ่นนะ <laughs> ทุกคนมาก็อาจจะเริ่มชินแล้วนะผมคนที่มาติดตามใหม่ก็ก็ขออภัยด้วยนะครับผมผู้ติดตามเก่าก็น่าจะชินกันแล้วนะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด <laughs> มันบ่นไม่พักเลย พี่จะบ่นจนพี่ทำคลิปไม่ไหวอะ เดี๋ยวพี่แก่พี่ก็ทำคลิปไม่ไหวแล้วปะวะถูกปะเสียงมันก็ไม่มีมาพากแบบนี้แล้วอะทุกคน เออตอนนี้ให้ตัวบ่นไปเถอะตัวบ่นได้ให้ตัวบ่นไปเถอะ <laughs> โอ้โหแล้วเป็นโรคอะไรเนี่ย เอ ไอ เป็นอะไร ทำไมไม่ตีวะ ตัวว่าตัวจะบ่นให้น้อยลงเลยเนี่ยโอ้โห และโอเคครับผมมีสามแต้มอะสามแต้มตอนนี้เก็บไว้ในใจอ้าวแล้วมันก็เก็บจริงๆครับผม ไดเมจะไม่ทนไป นอน เฮ้อ มันไม่นอนทุกคนมันยังไม่อยากนอน เอาแล้วเลือกเปลี่ยนตัวครับผมเอาเมเทียโฟดอนมาแล้วโอเคเมเทียโฟดอนมีสี่แต้มแต่เลือกที่จะไม่ตบครับผมงานเมเทียโฟดอนแกเป็นเหยื่อของไดเบโทไป นอนบักเรียบร้อยนอนของจริง มาครับผมโอราเบียมาแล้วไอ้เจ้ากินพืชเจ้ากินพืชหัวงอนอย่างแกนะ ไดเมโทนี่ไม่ได้มาแทงแล้วนะเขาได้ได้ตบไปตัวหนึ่งนะโอเคเรียบร้อยกิ้งทำงานดีแล้วลูกพ่อมาแล้วครับผมถึงคิวของอินโดมินัสเร็กมาแล้ว เจนหนึ่งเจนหนึ่งแบบนี้บอกเลยว่า ส่งลงไปนอนครับผมไป นอนบับเรียบร้อยไปดี และมาครับผมเจ้าคอยาวมาแล้วแองกิโลแองกิโลโดคัส สี่บ้า <laughs> พี่โตพี่โตบอกพอเอาผมมาทำไมเนี่ย <laughs> งั้นพี่โตลงมา ลงสนามพี่โตมาแล้วโอ้โห ให้พี่โตมาทำอะไรวะมายืนเด้ๆหล่อๆเหรอมันไม่ใช่ไปนอนตุลีเงินเขียวมาว้า ง่ำเรียบร้อยตูสายลีเงินเขียวมา โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผมจะไม่ตีก็ยังไงอยู่ทุกคน <laughs> โอเคปะไมโคร เอส ซี เด เดี๋ยวเราจะลืม พี วี พี ครับผมสเกลรีโดรอเราอยู่ครับผมซึ่งต้องบอกว่ามันอ่าค่าพลังน้อยอยู่แล้วเนาะไอ้พวกนี้แต่มันอาจจะเป็นตัวฟิลในอนาคตของใครสักคนครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้ว พี วี พี ครับผม เอาล่ะผมทุกคนนี่คือตัวที่พี่ได้มาก่อนหน้าของสเกลรีโดนะผมพวกเรากินพืชทั้งหลายนะผมมาจัดดิครับผม เราเล่นสายกินพืชครับผมวันนี้จริงๆพี่ ลืมบอกไม่ควรเอากินพืชมาสามตัวแบบนี้นะ เจอกับใครเจอกับใคร อย่าเจอสัตว์โลกล้านปีโอ้โหไม่เจอครับผมมา ตัวพอๆกันอยู่ และเจอการ์ดของเราครับผมการ์ด random เรามาเล่นแบบให้แบบลุ้นๆหน่อยครับผมว่าตัวจะ random เจอกับอะไรเอาแล้วเขาเพิ่ม damage ครับผมชนะธาตุเลยด้วย ชิปแล้วเรา random ได้การ์ดอะไร โอ้โหการ์ดโหดครับผม <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย แต่โหดก็จริงแต่ไม่ควรอยู่ตัวแรกเลยเพื่อน เอาไงดีเอาไงดีเออเดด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 สเกลรีโดมันต้องลงตัวท้ายด้วยปะวะ เอาไงดี ถ้าสเกลรีโดขึ้นก่อน ไม่ควรนะผมมา โบเลีย โบเรียวโบเรียวโอเพลต้าปึ๊บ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  เขาเก็บหนึ่งไว้อะดิทุกคน โอเคเขากันหนึ่งฮะ ลุงงี้พี่น่าจะเอาไปกันเนาะถ้าเขาตบสองนี่ตายเลยนะเนี่ย อืม โอเคโอเคเขายังอยู่ครับผม รอบหน้าเขาจะมีกี่แต้มวะพอเขาได้เริ่มก่อนแล้วพี่ก็งงอ่ะจริงๆ ไอ้พวกนี้หางมันเหมือนกันป่ะทุกคนทุกคนสังเกตหางดิ <laughs> โบเรียวก็หางแบบนี้โอ้โหแล้วมีห้าแต้มชิปแล้วตูชิปแล้วชิปแล้ว ฟึบ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเพื่อน ไม่นะเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยห้าแต้มหมดหลอดโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนไปสามพันแปดและหมาครับผมสเตโกลอสมาแล้วและโดน damage โดน damage หนามไปดีโอเค เออเขาจะเขาจะ ปึ๊บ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  ตัวต่อไปเขาจะไม่ให้เปลี่ยนตัวครับผมทุกคน ซึ่งพี่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว พี่ตบไปก่อนแล้วกัน จริงๆไม่ควรตบแหละจริงๆก็ไม่ควรตบมาถ้าพูดตรงๆนะ เอาวะ ไป นอน วับโอเคเรียบร้อยครับผมแพ้ธาตุ โอ้โหและมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมแองกิโล <laughs> เพิ่งเจอในแพ็คไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้อะแล้วล็อกไว้ด้วยหูยหนักแล้วครับผมเนี่ยจริงๆพี่ควรจะเปลี่ยนสเกลลีโดขึ้นมานะเมื่อกี้อะเพื่อที่จะได้ใช้การ์ดอย่างสมบูรณ์ครับผมถึงได้การ์ดโหดมาแต่ไม่ได้ใช้แบบนี้ก็ มีค่าเท่ามีค่าอะไรอ่ะทุกคนคิดดูดิ ถูกไหม การ์ดการ์ดของที่สเตโกลอสได้มาเนี่ยยังโหดเลยนะผมเพิ่มเลือดเท่าไหร่เดี๋ยวนะ เพิ่มเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนตูไม่ได้ใช้เลยเพราะตูเอาขึ้นมาไม่ได้ครับผมมันใช้ให้เพื่อนเท่านั้นไงหกแต้มว่ะ ขอหกได้หกเลยเพื่อนขอหกได้หก แสดงว่าเขาต้องมีเก็บสี่ หรือไม่ก็อะไรสักอย่างตูตบก่อนเลยตูชิ่งตบก่อนเลยเป็นไงเล่า บับโอเคครับผมลดภาระให้กับ โอ้โห <laughs> จะลดยังไงวะน่ะแปด ชิปละตู แปดแต้มโดนแน่ๆเน้นๆละแปดแต้มโดนเจ็ดละอย่างน้อยอ่ะ เขาต้องเขาต้องคิดว่าตูกันบ้างแหละโอ้ยโดนเจ็ดจริงๆด้วยครับผมเอาแล้วครับผมพื้นสั่นสะเทือนบึ้ม โอ้โหเรียบร้อยและมาถึงคิวของเขาแล้วครับผมสเกลลิโดมาแล้ว เอาล่ะสเกลลิโด เจ้านี่เหลือหนึ่งแต้มสองหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งผิดกันเลขเดียวเท่านั้นน่ะ และไอ้เจ้านกจะทำอะไรได้ไป นอน วักเรียบร้อยไปดี <laughs> เอาละฮะมาเจ้านกน้อยมาแล้ว เหมือนกับเราไม่ได้ใช้การ์ดกลางเลยเว้ยและเอาเขาล็อกตัวครับผม <laughs> มันจบแล้วเพื่อนมันจบแล้วนายตียังไงก็ไม่เข้าหรอก จริงๆเรากันอ่ากันหนึ่งชาร์จสี่ก็ได้นะ สี่มา สเกลลีโดสเกลลีโดจะใช้ได้ไม่ตายแล้วโอ้โหแล้วเขาไม่เลือกที่จะตบครับผมทุกคนงั้นก็ จบแล้วครับผมไป นอน หมาครับผมฟึบโอเคแล้วก็สะบัดหางวับเรียบร้อยครับผมหางพิฆาต โอเคจบไปครับผม สวยงามครับผม คู่ตัวอย่างเท่เลยนะเอาจริง พี่ชอบมารีวิวในเนี่ย พี วี พี แบบนี้ด้วยสนามแบบนี้มันคือมันเห็นสีชัดจริงครับผมแต่ถ้าสนามที่เป็นแบบพวกสัตว์โลกล้านปีอ่ะสีจะไม่ออกชัดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ได้อะไรโอ้โหชูโคชูโคมีมัดไปครับผม โอเคเมื่อไหร่อ่ะตอนนี้ ดี เอ็น เอ ตัวมีหนึ่งแสนแล้วเมื่อไหร่จะลดราคาเพื่อนตูรออยู่แล้ววันนี้ก็จบไปครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า Scelidosaurus ครับผมโอ้นี่เลย ขี้อ้อนซะด้วยแต่ตัวมันเล็กจิ๋วมากเลยนะโมเดลครับผมตอนอยู่ในกรงก็ตัวเล็กนะหรือว่ามันอยู่รอบๆข้างไอ้พวกคอยาวก็ไม่รู้ แต่ดูดูแบบถ้าพี่ซูมออกแบบเนี้ยก็ตัวเล็กเลยเห็นไหมเออมันตัวเล็กมากเลยนะถ้าซูมเข้าก็จะใหญ่หน่อยครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมและรอติดตามคลิปใหม่กันนะผมช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะผมยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับผมเอาใจช่วยเป็นกำลังใจช่วยทุกคนนะผมเป็นห่วงทุกคนจริงๆนะผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม